สวัสดีค่ะ มาพบกับ FC Mobile นะคะ วันนี้ก็มาเล่นเหมือนเดิม มาแมตช์ที่หนึ่ง
แมตช์ที่หนึ่งใคร
เริ่มเริ่มเริ่มค่ะ
แมตช์ที่หนึ่งคือใครอ่ะ
เป็นจำพี่โรนัลโดได้ไหม
คริสเตียโนโรนัลโด
อ่า พี่โรนัลโด วี เจ็ด อะจำได้ปะ
อ๋อจำได้
อ่า C จุดโรนัลโด วี เจ็ด เราเคยเล่นกันแล้วแหละ ระดับโปร สามแสนสามหมื่นเจ็ดร้อยถ้วย ว้าว มา อ้าว หาบอลไม่เจอ เอาแล้ว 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 ปึ่ง เอาเดี๋ยว อืม เกือบไปเลย เกือบเข้าเลย เตะไปไหนเอ่ย เกลว่าเตะไปไหนเอ่ย อือหือ ปาติโทเข้าแล้วหนึ่งร้อยห้าเลยเหรอ สุดยอด สวยซะด้วย มาต่อ อืม ไม่เข้า
ไม่เข้า
อือหือ เข้าอีกแล้วแกน เขาเข้าสองลูกแล้วนะ
ไม่เข้า หมายถึงแม่ไม่เข้า เข้า หมายถึงใครเข้า
ฝั่งโน้นเข้า
พี่เขาเข้า
สองลูกแล้วอะ
ใครบีบแต่
นั่นน่ะดิใครบีบแต่หน้าปากทาง
ยาวเลย
เล่นซะยาวเลยบีบซะยาวเลย อือหือ เข้าอีกแล้วอะ เข้าอีกแล้วแกนเขาเข้าสามลูกแล้วอะพี่เขาเข้าสามลูกแล้วนะ
โอ้ย โอโน แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเล่นกับเขาไม่เสียถ้วย
เสียสิ แกนก็พูดไปเรื่อยไม่เสียถ้วย
ก็เขาอะเออเลเวลเยอะกว่าเราจะไม่เสียถ้วย
เอาจริงเหรอ ใช่เหรอ
ไม่รู้ว่าแต่ว่า
เกี่ยวเหรอ
แต่ว่า แต่ว่าหนูหนูไม่เห็นจะเสียถ้วยเลย
จริงเหรอ เสียไม่ใช่เหรอ เสียปะไม่รู้ไม่ได้สังเกต
ถ้าเกิดว่าหนูคิดว่า ถ้าเกิดว่าเลเวลน้อยกว่า แล้วเราแพ้น่าจะเสียถ้วย
เสียถ้วยเหรอ อ๋อ ไม่รู้แม่ไม่เคยสังเกตเลยอะเอาจริงๆแม่ไม่เคยสังเกตเลยนะลูก ไม่เคยเลยจริง สกัดขาสกัดขา อ้าว โดนซะงั้น นั่นไงว่าแล้วเข้าอีกแล้ว ยับเยินแกน
อืม
แมตช์แรกก็เยินแล้วแม่
แมตช์แรกอันนี้ครึ่งเวลาหรือครบเวลาแล้ว
แม่น่ะเยิน เขาอะสี่แล้วแกน
แม่อันนี้ครึ่งเวลาหรือครบเวลาเนี่ย
จะครบเวลาแล้วแหละ เฮ้ย เฮ้ย มางี้แล้ว มางี้แล้ว ตายแล้ว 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 นั่นไง ห้าลูก เยิน เยิน เยินไปหมด
โอ้โหห้าลูกเขาไม่ออมมือให้เลยอ่ะ
เยิน เขาเล่นแบบนิ่มๆนะ แบบไปนิ่มๆเตะนิ่มๆ
จริงเหรอ
จริง
แสดงว่าเขาออมมือให้
ไม่ ไม่เชิงออมหรอก แต่แบบเขาเล่นแบบมาดนิ่งๆ
แต่แบบ ไปนิ่ง
อ่า แบบไม่เล่นแบบกระโตกกระตาก แต่แบบเล่นนิ่งๆอ่ะ ไปนิ่งๆ แต่เข้าแบบ ห้าลูกอะแกน
ๆโอ้โหนิ่งๆแต่ห้าลูกว้าว
โดนซะเยอะเลย แมตช์ที่หนึ่งก็แจ็คพอตเลย เออ ไม่เสียถ้วยจริงด้วยอะแกน
เห็นไหม
เฮ้ย จริงด้วยแกน ช่างสังเกตนะเนี่ย แม่นึกว่าแบบเป็นแบบเสียถ้วยแบบปกติอะไรอย่างงี้ มา มาต่อแมตช์ที่สองนะคะ ตรึง สวัสดีค่ะ คุณเซฟ ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะคะ โปรเหมือนกัน โปรเหมือน อ่า พี่โรนัลโด วี เจ็ด กี้เนาะ สามแสนแปดหมื่นสามพันถ้วย
ถ้วยเลยเหรอ
ใช่ โอ วี อาร์ หนึ่งศูนย์สี่ หูกรอบอลังการฮาหลูฮาหลา เวอร์วัง
แม่เกาะมีฮาโลวีนไหม
เมื่อกี้ไม่ได้ดู ไม่น่าจะมีมั้ง
หนูเห็นบางคนเขามีเกาะฮาโลวีนด้วย
โคตรเท่อะ เอ๊ะ เขาทำยังไงนะ สนามมัน แกนดูสีสนามมันเปลี่ยนไปวะแกน เขาทำไงไม่รู้อะ สีสนามมันเปลี่ยนอะ
คนละสนามมั้ง
เออ สีสนามมันเปลี่ยนจริงนะ อันนี้มาออกแนวบุก เมื่อกี้พี่อ่าโรนัลโด วี เจ็ด มานิ่มๆเนิบๆโอ้ยเล่นระยับเยินเลยห้าลูก นิ่มๆเนิบ
ก็ยับเยินเลย
ๆเยินนะแม่เยินนะ
หมายถึงใครเยิน
แม่นะเยินเยินเลยแหละ นิ่มๆเนิบๆเนี่ย
ไม่เห็นจะเข้าสักลูกเลย
เยินไปหมด นั่นไงเขาเข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว
หนูชวนคุยไง
ไม่ถึงไม่ชวนคุยก็เยิน แกดูดิสิสนามมันเปลี่ยนไปปะหรือว่าเขาทำภาพ
ใช่ หนูคิดว่ามันเปลี่ยนไปนะแม่
คือคือหรือเขาทำภาพ
อะชิว โอ้ย
โกเตะให้โหโกเขาร้อยหกเลยเหรอโกเตะให้เออครึ่งเวลา อิอิเท่ากันแล้วหนึ่งหนึ่ง
ครึ่งเวลา อุอิอุอิ
เอ้าไม่มีใครตามเลย ตึง อะไรอะ เอาอีกแล้ว มาแนวนี้อีกแล้ว โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว นั่นไงอีกแล้ว อยากเตะแบบนี้บ้างอะ เฮ้ย เฮ้ย แงแง แง อืม นี่ไง ออกเลย ออกไปเลย เตะออกไปเลย ติ้งติ้ง โอ้โห เข้าอีกแล้วครับ โอ้โห กี่ลูกแล้วเนี่ย วันนี้เหมือน เหมือนโดนแกงอะ เยอะเลยอะ เยิน แกสงสัยแมตช์หน้าต้องสลับกับแม่เล่นแล้ว
ทำไม
อีกสลับแมตช์หนึ่งได้ไหม
อ่ะ ได้
สลับได้ไหม เพราะว่าจะดูดีว่ามันเป็นที่ฝีมือแม่หรือมันเป็นที่อะไร
เอ้ยแม่รู้ไหมหนูยิ่งหนูเล่นยิ่งเข้าเยอะกว่าเดิมอีกนะ
ยิ่งเยินกว่าเดิม เอ้ยแต่ไม่เสียถ้วยจริงด้วยอะแกน แกนนี่ช่างสังเกตนะเนี่ย งั้นสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะ ไม่มีใครเชิญแล้ว เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวมาใหม่ค่ะ บ๊ายบาย